สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 7 นะครับผม สำหรับวันที่ 7 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 2 นะครับผม วิ่งรูด 3 กับ 7 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 2 3 8 3 6 8 นะครับผม 2 3 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 8 3 เป็นล่างชุด 4 ตัว แล้วก็ 3 6 8 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมมา 38 นะครับผม 3883 สำหรับ 23 มาในชุดวินนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 9 เลขในตารางจะมี 2 4 6 7 8 1 นะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ 2 8 และก็ 6 สำหรับ 2 นะครับผม 20 21 24 25 สำหรับ 8 นะครับผม 8 จะมี 81 82 84 แล้วก็ 85 สำหรับ 6 นะครับผม 6 จะมี 61 62 64 แล้วก็ 65 สำหรับในชุดกันนะครับผม 27 87 และก็ 67 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมี 22 88 แล้วก็ 66 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมจะเป็น 714 นะครับผม 741 เป็นชุดวิน 021 784 964 มี 165 นะครับผม แล้วก็ 862 แอดมินจะสรุปให้ทีนึงนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 2 วิ่งรูด 8 กับ 6 นะครับผม สำหรับ 2 นะผมมี 20 21 24 นะครับผม สำหรับ 8 มี 81 84 แล้วก็ 85 สำหรับ 6 นะครับผม 62 64 65 ในชุดกันจะมี 27 87 แล้วก็ 67 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมสำหรับชุดกันนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม 88 66 3 ตัวจะเป็น 741 784 862 แล้วก็ 165 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ